อ้าวบางวาน มากินขนมจีนหน่อย
แต่เจ
ขนมจีนร้านนี่ชื่อจี้มากนะผมให้ดูนะ
เออ
เป็นร้านที่ผมนี่ ถึงขั้นต้องกลับมากินน่ะคิดดูดูน้ำเขา
เขาว่าแซ่บ
เออ
กินให้หมดนะคะ
ฟังชื่อแล้วผมนี่ต้องกลับมากินทีเดียวนี่
เป็นไง
นี่เจ้าของร้านครับ นี่เขาสวยนะ
อร่อยดีครับ
<laughs> มาดู นี่ สมชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูชื่อกันนะครับ ชื่อนี่โอ้โหผมอัศจรรย์มากแล้วเราไปดูชื่อ อ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆอ่ะ ไปดูใกล้ๆ ขนมจีนเจรี่จังแสบแตก <laughs> แจ๋วอ่ะ ชื่อโคตรเจ๋งนี่เจ้าของร้านใช่ไหม
กินแล้วแสบเลยครับ
เดี๋ยวผมไปรีวิวลง YouTube หน่อย เดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันครับเพราะว่า เราไปกันครึ่งวันแล้วแต่ว่าเราไม่เจอตัวเลย ก็เลยมาแวะ กินขนมจีนหน่อยพอดีขี่รถผ่าน เรามาดูว่าเอ้ย ชื่อก็แปลกดีนะ ขนมจีนแสบแตดแม่ มันแสบยังไงวะนะลองกันหน่อย ไม่นี่มันต้องเทสนะเดี๋ยวผมจะแสบจริงเปล่าแต่เราคงไม่มีให้แสบหรอกมันแสบอย่างอื่นมากกว่านะแสบตูดแสบอะไรก็ว่าไป อันนี้ไม่ได้หยาบนะแต่ชื่อเขาแบบนี้จริงๆอ่ะบางวานเป็นไงบางวาน แสบแตดจริงไหม
แซ่บแน่ แซ่บดาร์กเนี่ยวะดูจากสีแหละ
<laughs> ไง ผมว่างานนี้นะ ได้ขี้ร้อนตูดมากงานเนี้ยเราพูดกันแบบตรงๆนะไม่ต้องมาอะไรโมโนยาอะไรกันเยอะ คือภาษาแบบบ้านเราอะ เดี๋ยวผมมาลองกินไปคำสองคำแล้วโอ้เผ็ดชิบหายเลย เผ็ดไม่เอาความอะไรแบบนี้ก็เลยเผ็ดไม่เอาความไป ดู ก็ใครว่างอะไรก็แวะมาดูก็ได้นะร้านแกอยู่ตรงนี้อยู่ไอ สายล่างนะ สายล่างของเขตเมืองระยองครับ ชื่อร้าน เจเชอรี่นะขนมจีนแสบแตกลองมาดูกันได้แต่ผมว่ารสชาติเขาแหม เอาเรื่องอยู่อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวครับเดี๋ยวจะไปลุยกันต่อครับ ครับผม โอ้ไม่โดนพลาด โดน โอ้โหเลย แล้วเนี่ย โอ้ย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  แม่ด้วยมังงี้ตาย เดี๋ยวขี้ไปนี่ ไม่เหลืออย่างนี้ไม่เหลือครับโดนแล้วครับ โด ไม่เหลือครับอันนี้ เลิกแล้ว โอ้โหดัง โดนแล้วครับโดน3-4 โลนะ มาไงวะเนี่ย โหตัวเบลเลอร์เลยเบอร์3เบอร์4สบายครับ เดี๋ยว ดูนะครับปลาชะโดครับ ใหญ่น่าดูเหมือนกัน อยู่ดีโพไหลมาไงไม่รู้ โอ้โห เบอร์3เบอร์4แน่นอนครับตัวนี้ น่าจะ3 วาได้ อาจจะไม่ถึง4อ่ะอาจจะ3ตัวสวยอยู่ แม่กำลังดักยิงปลานิลมายังไงก็ไม่รู้ ยิงปลานิลพลาดไปทีตัวใหญ่มากตัวเป็นโลนะ อยู่ดีไอ้นี่ล่องมาไงไม่รู้ โดนซะ เอา ไปลุยกันต่อครับ โอ้จะมีตัวขึ้นอีกเปล่า สวย โอ้ เล่นทะลุดอกงอเยอะกับหักทีเดียว แม่หนูดอกดาวแดงด้วย แม่ยิงปลานิลซะหน่อยแม่ผิดคิวได้ เดี๋ยวตามยิงปลานิลกันหน่อยเพราะว่า ไอ้ฝนมันตก2-3 วันปลานิลขึ้นช่วงเนี้ย แม่แต่ผมนั่นยิงผิดเอ๊ะทำไมปลานิลหนีไปไหนวะ มีชะโดมาเฉย สวยจริงครับอันนี้ ใจเย็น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 ไอ้หนูไอ้หนูใจเย็น เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ไอ้ โหจะต้องเปลี่ยนลูกดอกซะแล้ว เป็นโป๊กันเลยทีเดียว โดนไหม โดนไหม โอ้ผิดไงวะเนี่ยโอ้โดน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  ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน แหม ตัวลูก ยุย นี่ ช่อนปลาช่อน หมายกำลังลอยอยู่ มาเดินมากำลังลอยอยู่เลยแจ๊บ
<laughs> ยังปวดเลยอ่ะ
แหม
ปานวอนดีนะวันนี้นะ
เฮ้ยโดนน็อกไปแล้วไงวะเนี่ย
ฮะ
ยังเว้ย แหมโดนลูกดอก GPS นี่ลูกดอก อีกเฮ้ยนี่งอนะ
ได้ช่างยังอ่ะ
ยังไม่ได้ช่างเลย
ช่างนี้
นะเอาน้ำหลดหน่อยไม่จะตายหายเนี่ยวะ ระวังน้ำอยู่นะ น้ำไหมมีน้ำไหม น้ำในกระติกอะไรก็ได้ โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้โห มีไหม มีไหม เออ เนี่ยตัวนี้ชื้นๆหน่อย มันไม่มีหา หวังว่าไอช่อนตัวที่เราเห็นประจำแบบปรับแล้ว
ต้องจัดมีแต่ไส้
เออ
อลังการเว้ย
โหสวยๆเนี่ยเลยปลามันเนี่ยโหดู นี่นี่ไซเนี่ย มีคู่แม่ยิง อะไรอะไรอ่านห่อเนี่ย เออ ดูหน่อยนะ แจ๋ว กดแชร์ ลองชั่งดู
ดูครับ
ลองชั่งดูครับดูเท่าไหร่ครับ บังว่า3 โลอ่ะ
จะสามฟ้าเลย
3 น้อยๆ ก็แต่เงือกเลย ก็ค้างอ่ะ
ครับ
3 ฟ้าจริงจ้ะ
เดี๋ยวนะครับ
ตัวมันก็ดิ่งจริงวะ ว้าวว้าวว้าว
เกือบซีอ่ะ
3เท่าไหร่เนี่ย
3.8
มันนิ่งวะเออ 3เท่าไหร่
3.8
3.5
3.8ป่ะ
มันก็นิ่งๆหน่อยดิเออ
38
37 38ด้วย
3.8
37 38เนี่ย โอเค37
ครับมีปลานิลอีกตัวครับปลานิล
กับ 38ครับ แม่ปลาช่อนให้ลุงก็ได้ดิปลาช่อนแม่ช่อนตัวโลควายเนาะ
ประมาณ โลนึงได้
นี่เท่าไหร่เนี่ย
โลนึง
โลพอดีเลย เออเดี๋ยว ไปจะไปดูนู่นต่อไปจะไปลุยกันต่อครับ
งานแค่ลูกน้อยป่ะ
ปลามัน ปลาน้ำมันขึ้นเอ้ยฝนมันตก แล้วก็ปลามันเข้ามาเดี๋ยวเรา ก็จะเข้าไปดูหน่อย ดูขากลับเป็นทางผ่านดูจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูสักแป๊บนึง วิ โอ้ย
อะไรวะหลดยังเยอะเลย
รถมันเยอะแล้วเราข้ามกูเห็นเต็มๆเลย
เหรอ
เออ
อุ้ยหลดครึ่งหลดเต็มตัวเลยนะ
โอ้ยขอแดงเนี่ย
เออตัวเท่าตัวหนูยิงแล้ว
จี
เออ หลดเต็มตัว
ตัวเป็นโลนะ โลน่ะ
หวยขาม
มึงต้องหลดน้อยนะมันใส
เออน้ำใสจ้า
แล้วเขายิงนี่เลี่ยมเนี่ยใช่ไหม
เออตัวไม่โตอะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็โผล่
ยิงยังฉลับติดพื้นแล้วนะคุณ หลดครึ่งตัวเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เคยกินน้ำเต้าไหม
โอ้ไม่เอาไม่เอาครับเอาไปเลยเนี่ยแบ่งกินเดี๋ยวดูปลาผมไปเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปข้างใน เอาไปช่อนไปก็ได้ไหม
ตัวนี้นะ
เออไปช่อนไปแหละ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ตัวโลกว่าได้
โอ้ยโลกว่านี่2 โลกว่านั่นอย่าถึง 3 โลนั่น
อืม อืม
วันนี้นี่
ตัวอ้วนดีนะ
โอ้ครับผม
แบ่งกินนะ
ครับผมโอ้โชคดีโชคดี
อืม
ขอให้โชคดีนะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ครับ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  ครับครับครับไม่ต้องไหวผมหน้าไม่ต้องไหวหน้าอายุมาผมอะไรแบ่งกันกินครับ
ครับครับครับ ขอบคุณครับผม
เอาเลยเอาเลยครับ อันครับ โอ้ยยิงใหญ่อยู่วะ หลักไหม หวาน ตัวสวยนี่ เป็นตัวที่มึงเห็นไหมเนี่ย
มาสองตัว มีมาเรื่อยเลย
มันล่องมานี่วะเฮ้ยอย่างงี้ของในต้องมีหวาน ของในอ่ะ
บางหนังเนี่ยตะกี้แม่งวิ่งสองสามตัว
ของในน่าจะมีว่ะ
บางหนังอ่ะโอ้โหมันวิ่งแบบ ง่ายๆเลยคือว่าเรามองไม่เห็นมันหรอกบางเราจะเห็นมันก็ต่อเมื่อมันแตะผิวแล้ว
เออ อืม
คือมันวิ่งมาสีมันกลืนอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ขึ้นมาสองตัวเลยเลิกยิงตัวใหญ่ไง
โอ้
ถึงมาคู่
ไปถึงบ้านแล้วครับ นี่ ดู3.8 โล ไป บางวานเอาไปทำเค็ม
มันมีถอดก็ล่ะ
โอ้เอา
เดี๋ยวว่าเอง
เออเอาไปนินไว้ก็ได้ โลอะไรโลขี้นะ
เออ
ตัวนั้นอะไร337 38
โอ้ยได้ตัวที่ดูเห็นตัวแรกย้อยสัตว์นั่นก็2 โลเลย
เออ
อยู่ในย้ายเดียวหนึ่งไวช่อน
ยิงตามไม่ซ้ำหมัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเช้าๆนะ
ปืนหมังมาแล้วเนี่ย
อะไร
อ๋อปืนเนี่ย แค่ มา ตำปลา แบ่งๆกันไปนี่ ไอ้ยอไปทำปลาเค็มไอ้ชะโดอ่ะ หวาน
ฮะ
ทำปลาเค็ม
เออ
น่าจะไอ้แดดมันดีช่วงนี้ทำปลาเค็มได้
อืม ปลาหวานลองทำปลาหวานดูมั้งวะ
เออลองทำปลาหวานดูได้ปะ
เออ
เฮ้ยชะโดบ้านเราไม่เหม็นนะมันเป็นโดนน้ำก้อนไปแล้วไง
ลองดู
ลองดู เราจะปิดคลิปเป็นแค่นี้ครับไปก่อนครับวันนี้ ได้ทั้งหมดก็3ตัวนะครับช่อนตัวหนึ่งชะโดตัวหนึ่งแล้วก็ปลานิลตัวหนึ่ง มันจะพลาดปลานิลไป คนละทีสองทีไม่งั้นได้ 4-5 ตัวอยู่ เอาละของหวาน ไปแล้วครับลาแล้วครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับผม